มาฉลอง รถสกายแล็บใหม่ของ นักร้องดังเจ้าของวิ่งว่าวครับคำมอดพรคุณเดช บุ้ยมาแล้วนี่ ฉลองรถไหม
มาเร็วมาแล้ว
มาเลย <laughs> นี่ครับคำมอดพรคุณเดชครับ อยู่ที่วิ่งว่าวคาเฟ่ครับกาแฟสด ด่วน อุ๋งอิงเพียงเบ้ย อุ๋งอิงเอามาเปิดตัวนี้ ก่อนแล้ว ผ้า
สวัสดีครับ
ล่อง ผู้กำกับการนะครับพี่น้องครับ ลูกแพรวไรพร
เสียเขาได้
โอ้ข้าก็ อธิบดีกรมตำรวจ
เอามันลงก็เป็นได้แค่นั้น
<laughs>
ผี
พี่ดี
ผีขึ้นกีตาแล่นะใส่สุดเสียผู้กำกับคนละผีขึ้นกีตาแล่ไปเลย
เสียผู้กำกับด้วยนี่
ผลลิ้นพี่น้อง
ครับ มาเยี่ยมยามคาเฟ่
กาแฟขมอด
ชักว่าวคาเฟ่ วิ่งว่าวคาเฟ่
ขมอด เอาอันนอกจากนั้น เรื่องมาก่อนน้ำมาก่อนมันถือว่าได้อยู่โดน
งานเริ่มจากมุ่ง
งานยังเว้นเด้
ยังเวียนบ่
ครับ เดี๋ยวเจ้าจังตามไปเด้อ
เอ้ยเจ้าบ่เอา คุณบ่เอาขึ้นไป
ฮะ
เอาขึ้นไป
แม่นมือแรงแหม